หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกใจกันแล้วฉันไม่มีทางจะเปลี่ยนใจเส้น
ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวแม่ยายจะมาที่บ้านครับ บอกเลยว่าแม่ยายเป็นคนเหนือ ทานเจ เออเราก็ต้องคิดว่าภารกิจที่จะทำยังไงที่อาหารเจมีรสชาติมากขึ้นครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่ชื่อว่า เส้นหมี่อบแห้งไวๆน้ำพริกอ่องเจครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยครับ แต่เราจะลืมสิ่งนี้ไม่ได้คือพระเอกของเรานะครับ เส้นหมี่อบแห้งไวๆน้ำพริกอ่องเจนะครับ ก็ต้องการสิ่งนี้แหละ บอกเลยว่าวิธีการเตรียมนะครับ เส้นหมี่อบแห้งไวๆเนี่ยเราจะต้องแช่น้ำก่อน สามนาทีนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาพักไว้อีกห้านาทีครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ปกติก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ไม่เยอะมาก เสร็จแล้วก็ ตักพริก อันนี้นะครับเป็นพริกแห้งที่เราไปต้มแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ต้มให้พริกดึงน้ำกลับเข้าไปในตัวนะครับ แล้วก็เวลาตำก็ง่ายขึ้น แล้วเราตำกับเกลือนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ไฟที่เปิดแนะนำไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะว่า เราแค่ต้องการดึงน้ำมันหอมระเหยในพริกนะครับ ตอนผัดพริกก็เหมือนกับผัดพริกแกงอ่ะ คือเราต้องการให้ตัว น้ำมัน มีสีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตักด้วยช้อนสีเงินจะได้เห็นนะ เห็นปะน้ำมันเป็นสีแดงแล้ว พอได้ที่นะ เราก็จะเริ่ม ยังใช้ไฟกลางๆไปทางอ่อนนะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับ ผมก็ใช้เป็นมะเขือเทศท้อนะ หั่นไดซ์ก็คือหั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆแบบนี้ แล้วเราค่อยๆผัด จะเริ่มเห็นว่ามะเขือเทศเริ่มจะคายสีออกมา แล้วก็เป็นน้ำๆนะ อ่ะ ดูครับตอนนี้เริ่มจะเละแล้วนะมะเขือเทศ ตอนนี้นะครับหลังจากเราเคี่ยวน้ำพริกอ่องจนกระทั่งเละแล้วได้เนื้อที่เนียนสวยนะครับ เราก็จะใช้ เต้าหู้แข็งของเรานะครับ ซึ่งเรายีมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการก็คือเราไปต้มน้ำเดือดประมาณห้านาทีนะ แล้วก็มายีด้วยส้อมหรือช้อนกดยังไงก็ได้ ให้เหมือนเป็นหมูสับชิ้นเล็กๆอย่างนี้ ใส่นะครับ หมด อ่ะ คลุกครับคลุกเพื่อคุณแม่ยายนะ คุณแม่ยายอยากทาน ของน้ำพริกอ่อง เข้าไปในเต้าหู้นะครับ ใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ต้องเป็นซีอิ๊วขาวเจด้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ถ้าอยาก healthy ก็น้ำตาลไม่ขัดสีได้เลย แล้วก็ปรุงนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักตัว น้ำพริกอ่องทิ้งไว้นะครับ วิธีการของผมก็คือว่าเดี๋ยวผมจะแรปนะครับ ไม่ใช่แรปสิ เราเรียกว่าเราใช้ฟอยล์ปิดไว้นะครับ ทำไมใช้ฟอยล์ปิดไว้นะครับ เพราะเรายังอยากได้คุณภาพของอาหารคงเดิมนะครับแล้วก็อยากให้ตัวซอสยังระอุอยู่ภายในนะครับปิดไว้อย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดเส้นกันนะครับคล้ายๆกับการทำพาสต้าเลย ผัดใช้เวลาไม่นานนะครับน่าจะประมาณสักสองนาที ใส่เส้นเลยครับ โอ้ยาวมาก ลงเส้นตามใจเลยนะอยากทำมากก็ใส่มากทำน้อยก็ใส่น้อยนะ ตอนนี้นะครับเหมือนเป็นการผัดให้โดนความร้อนให้เส้นรู้จักกับซอสนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาทีเท่านั้นเองเราจะเริ่มเห็นว่าเส้นเริ่มนุ่มอ่ะจริงๆเอ้ยนุ่มเร็วมาก คือนิดเดียวอันนี้เสิร์ฟได้ละ เส้นหมี่อบแห้งไวๆเนี่ยเส้นเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนเห็นเส้นปะ ตอนนี้ไม่ต้องจับไม่ต้องชิมก็รู้ครับว่านุ่มพอดีละได้ละพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับกับเมนูเส้นหมี่อบแห้งไวๆน้ำพริกอ่องเจนะครับกับเมนูเอาใจแม่ยายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูหน้าของ Menu Today Season สี่จะเป็นเมนูอะไรนะครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับ